INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการแกะงัดแงะออกมากันให้ดูกันจะๆไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิวการ์ดไฟ vanguard ภาษาไทยนะครับผมหรือเรียกว่าไทย Edition นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกล่องใหม่นะครับผมนั่นก็คือกล่อง VGT-BT ศูนย์ ห้า สอง หรือก็คือ Booster Deck ชุดที่ ห้า กล่องที่ สอง นั่นเองนะครับผมอ่าโดยใครๆที่ถ้าเกิดติดตามมาโดยตลอดแล้วก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่ชิน แล้วแคลน Oracle ทิ้งแท้งล่ะ ที่มีในกล่อง VGT-BT ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับผมกล่องแรกที่มีอยู่ สอง ใบ พี่ชินทำไมยังไม่รีวิว ต้องขอบอกว่าเนื่องจากชุดนี้นั้นเนี่ย Oracle Think Tank นั้นจะถูกแยกเป็น สอง กล่องด้วยกันนะครับผมเหมือนกับ Royal ในชุด VGT-BT ศูนย์ สี่ ที่มีเพียงแค่ สี่ ใบ แล้วก็ออกมาเป็นกล่องละ สอง นะครับผม ดังนั้น Oracle Think Tank ก็จะถูกพี่ชินจับไว้รีวิวสุดท้ายนั่นเอง คือจะรีวิวรวบเดียว สี่ กล่องไอ้สอง สี่ใบไปเลยนะครับผม สี่ ใบรวมจาก สอง กล่องไม่ใช่ สอง กล่อง สี่ ใบพี่ชินนี้มั่วตลอดนะครับผม และสำหรับวันนี้พี่ชินก็จะทำการรีวิวแคลนน้องใหม่ล่าสุดนั่นคือแคลนมุราคุโมะนั่นเองนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักโอเคหน้ากล่องกล่องนี้มันเป็น ดี เอ็น นะครับผมเป็น Dragonic Overlord ดี เอ็น จากแคลน kagero เพียงแต่ว่าพี่ชินจะถือคติที่ว่านะครับผมจะรีวิว unit แคลนที่มีจำนวนมากที่สุดก่อน นั่นก็คือแคลนมุราคุโมะในกล่องนี้นั่นเอง ซึ่งมีจำนวนถึง สิบแปด ใบนะครับผม พอดีแคลน kagero หรือแคลนชาโดนั้นมีจำนวนน้อยกว่า คงจะต้องขอถูกเรียงเป็นอันดับ สอง อันดับ สาม ตามลำดับเป็นต้นไปนะครับผม ถ้ายังไงอดใจเรากันนิดนึงรับรองว่าได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นั้นคงต้องบอกก่อนว่าแคลนมุราคุโมะนั้นเป็นแคลนน้องใหม่นะครับผมที่ไม่ค่อยมีบทบาทในการ์ตูนภาคหนึ่งมากนัก เพราะว่าภาคหนึ่งนั้นในช่วงท้ายๆเรื่องจะโฟกัสไปที่การแข่งระหว่างไอจีทีม คิว โฟร์ แล้วก็ทีม อา ของเลนมากกว่า ดังนั้นเนี่ยคนที่ใช้แคลนมุราคุโมะนั้นจะไปปรากฏตัวใน ซีซั่นสองแทนนะครับผมก็คือในช่วงที่ไอจิใช้โกพาลาดินแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะไปเจอกับนินจาคนหนึ่งนะครับผมในการแข่ง วี เอฟ Circuit ซึ่งเขาก็จะใช้เนี่ยใช้มันดาราลอดเป็นตัวหลักในการเล่นนั่นเองครับผมก็จะมีลูกเล่นปรากฏมาในการ์ตูนชุดนั้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตื่นเต้นว่าเอ๊ะทำไมมุราคุโมะไม่มีปรากฏตัวในภาคหนึ่งเดี๋ยวภาคสองมีให้เห็นกันเต็มๆแน่นอนครับผมโดยจะมีเนี่ยมันดาราลอดเนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับผมก็จะมาสู้กับไอจิของเราด้วยนั่นเองโอ้โหจะเป็นยังไงนั้นคงต้องขอติดตามชมกันให้ดีนะครับผมในทางในการ์ตูนไม่จะดูช่องไหนก็ตามนะครับผมก็จะมีให้ดูกันอย่างแน่นอนแต่สำหรับในวันนี้เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างพอดีของในกล่องนั้นพี่ชินแกะไปเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกใบเลยดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีของข้างในนะครับผมขอโทษด้วยละกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวหน้ากล่องก็จะเป็น Dragonic Overlord ดี เอ นั่นเองนะครับผม มาดูกันก่อนดีกว่าว่าหน้าตาของกล่องเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะเป็นกล่องสัญลักษณ์สีม่วงแบบนี้นะครับผมอ่ะหน้ากล่องพรีเซนเตอร์ก็จะมีถึงสองคนด้วยกันนั่นก็คือ ใครใครอ่ะก็โทชิกิไคไงครับผมมุกนี้มันเล่นซ้ำแล้วไม่เล่นแล้วละกันนะครับกับซึซึกาโมริเลนนั่นเองนะครับผมพอดีชื่อทั้งสองคนนี้เนี่ยจะนามสกุลค่อนข้างยาวมันขอเรียกว่าไคกับเลนแค่นั้นก็พอนะครับผมทีนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่มีตัวละครนะครับผมปรากฏถึงสองตัวในหน้ากล่องนั่นเองเพราะว่าในกล่องนี้นั้นก็จะมี unit เรียกได้ว่าขั้นสุดยอดของทั้งสองคนอยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมมาดูตัวข้างบนบ้างอ่านี่เลยครับผมนี่คือ unit เกรดสามตัวหลักของเลนเลยกับ Phantom Blaster Overlord นั่นเองนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเกรดสามอีกใบหนึ่งที่มีบทบาทโดดเด่นอีกนิดนึงนะครับผมใน clan ของ Dimension Police นั่นก็คือ Miracle Beauty นั่นเองก็เป็น unit นึงที่เก่งกาจมากๆเลยนะครับผมรองรับการ stand อย่างดีเลยทีเดียว ไหนมาดูด้านข้างสิอ่านี่ก็จะเป็นมันดาระหล่อนั่นเองนะครับผมของ clan มุราคุโมะนั่นเองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีก unit ตัวหนึ่งครับผมของ clan Shadow Paladin นะครับผมซึ่งก็เก่งกาจไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับผมด้านหลังก็เช่นเคยครับผมกับการ์ดไฟ vanguard คืออะไรนะครับผมมีอธิบายไว้เลยในกล่องบรรจุการ์ดกี่ใบบ้างมีสี่สิบใบนะครับผมแล้วก็จะมีอ่ามีคู่มือวิธีการเล่นแล้วก็สนามแข่งขันนะครับผมมีเน้นไว้ชัดเจนนะครับว่าคู่มือการเล่นนั้นโปรดอ่านก่อนเริ่มเล่นนะครับผมดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันควรอ่านคู่มือวิธีการเล่นให้ดีกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยก่อนจะเล่นกันอ่านทุกครั้งเอ๊ะถ้าอ่านแล้วก็ไม่ต้องอ่านอีกรอบนะครับผมคือไม่ใช่ว่าก่อนจะเล่นต้องอ่านทุกครั้งนะครับผมอันนั้นก็เกินไปนะครับผมแฮ่ๆนั่นนะครับผมว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ made in Thailand นะครับผมของไทยแน่นอนนะครับไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใดนะครับผม ทีนี้มาดูอะไรอ่ามีชื่อ booster ก็เป็น Booster Deck Awakening of the Twin Blade นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชื่อ booster เหมือนกันนะครับผมเพราะนี่คือ บี ที ศูนย์ ห้า นั่นเองนะครับผมโอเค ด้านล่างก็เช่นเคยครับผมก็จะมีรายละเอียดชัดเจนนะครับผมว่ารายชื่อการในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเนื่องจากเป็น บี ที ดังนั้นหนึ่งใบก็จะมีเพียงแค่หนึ่งแบบหนึ่งแบบมีหนึ่งใบเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยซื้อหนึ่งกล่องเล่นไม่ได้แน่นอนต้องซื้อสี่กล่องนะครับผมถ้าเกิดชุดนี้ซื้อสี่กล่องก็จะได้เล่น clan มุราคุโมะแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็น clan อื่นๆอย่างเช่น Shadow Paladin หรือว่า kagero ก็จะไม่สามารถนำไปจัดเล่นได้นะครับผมเพียงแต่ว่าต้องเอาไปเสริมให้กับของเดิมที่มีอยู่แล้วนั่นเองเพราะว่ามีจำนวนไม่ถึงอ่าสิบกว่าใบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มี trigger อะไรมาให้ครบด้วยนั่นเองดังนั้นให้ชัดเจนนิดนึงนะครับผมว่ากล่องนี้นั้นซื้อสี่กล่องจะได้เล่นเพียงแค่มุราคุโมะได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่มีการ์ดอยู่แล้วมี kagero อยู่แล้วมี Shadow อยู่แล้วมี Dimension Police อยู่แล้วก็สามารถซื้อไปเสริม deck กันได้เลยนะครับผมอ่ะก็จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียว งั้นต่อมาเราจะมาว่าเรื่องของแคลนมุราคุโมะกันดีกว่าครับผมว่าแคลนนี้มีลักษณะการเล่นอย่างไรบ้างนั่นเองครับผมแคลนนี้นั้นสไตล์การเล่นอ่าหรือรูปแบบ unit ก่อนละกันพูดถึง unit ก่อน unit หลักๆจะเป็น unit สไตล์นินจานะครับผม มังกรอ่าอาจจะเป็นมังกรปีศาจมังกรนินจาอะไรก็ว่าไปนะครับผมจะมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นอาจจะมีนักปราชญ์มีองค์เมียวจิมีต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวกับอายุคญี่ปุ่นโบราณนะครับผมยุคที่นินจากำลังเฟื่องฟูมากๆนั่นเองก็จะเป็นทีมหลักของ deck นี้นั่นเองครับผมแต่หลักคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่ชินนินจามัน Nubatama ไม่ใช่เหรอนี่ทำไมเป็นมุราคุโมะก็เป็นนินจาอีกล่ะต้องขอบอกว่านินจาในแคลน vanguard นั้นเนี่ยถูกแยกเป็นสองแคลนนะครับผมโดยนินจาฝ่ายแรกคือนินจาฝ่าย Nubatama นั้นก็คือจะเป็นของมิสเตอร์นินจาซึ่งจะออกมาเพียงแค่ครั้งแรกสี่ใบแล้วก็จะหายไปอีกนานมากเลยทีเดียวครับผมประมาณภาคสามถึงจะได้เล่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยใครเล่นแคลน Nubatama อดใจรอกันอีกนานๆเลยนะครับผมเขาจะมีของเสริมมีของครบให้เป็น deck มี trigger มีตัวลงตัวเริ่มนู่นเลยครับผมชุดของภาคสามแน่นอนดังนั้นในตอนนี้เนี่ยก็จะยังไม่สามารถเล่นได้นั่นเองครับผมแต่ไม่เป็นไรใครอยากจะเล่นแนวนินจาก็มาเล่นมูราคุโมะก่อนก็เก่งกาจไม่แพ้กันนะครับผมเพียงแต่ว่าจะมีสไตล์การเล่นค่อนข้างจะต่างกันนิดนึง Nubatama นั้นจะเน้นแนวที่ว่า จะตัดทอนการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องเสียการ์ดบนมือไปเรื่อยๆนะครับผมแต่แคนมุราคุโมะนั้นจะมีจุดเด่นหลายๆอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือการ Persona Burst Persona Blast ทิ้งตัวเองแล้วลดพลังฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหรืออีกแบบหนึ่งก็คือการแยกร่างแล้วก็หาร่าง Copy จากตัวเองจากใน deck เข้ามาในสนามนั่นเองนี่จะเป็นคอนเซปต์หลักๆนะครับผมของแคลนมุราคุโมะในชุดนี้ก็คือมีการลดพลังฝ่ายตรงข้ามและก็มีการแยกร่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าการ์ดใบต่างๆในชุดนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับผมในคลิปนี้จะว่ากันเรื่องของมีตัวอะไรบ้างเท่านั้นนะครับผมจะยังไม่ว่ากันเรื่องของ skill และความสามารถนะครับผมจะดูกันแค่เกรดแล้วก็พลังโจมตีเท่านั้นเองว่ามีกี่ตัวมียังไงบ้างครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า เกรดศูนย์ใบแรกอ่าเป็น trigger เป็น stand trigger นะครับผมนั่นก็คือนินจาปีศาจ Dark Spider นั่นเองครับผมก็จะเป็นแมงมุมปีศาจนะครับผมแถมเขาเป็นนินจาด้วยนะก็น่าประหลาดใจเหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็นนินจาแล้วกันนะครับก็แน่นอนครับผมว่าจะเป็นหน้ากากปีศาจนะครับผมถ้าเกิดใครดูการ์ตูนหรือว่าศึกษาแนววรรณกรรมญี่ปุ่นหรือว่าโบราณของญี่ปุ่นก็จะเห็นนะครับผมรูปหน้าตาแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยเป็นหน้ากากปีศาจนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็น stand trigger ครับผมแล้วก็มีความสามารถด้วยนั่นเองเพราะพลังโจมตีเพียงแค่ สี่พัน เท่านั้นพลังป้องกัน หมื่นหนึ่งพัน ตาม step นะครับผมอ่าใบที่หนึ่งนั่นเอง ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Heal Trigger นินจาปีศาจยูกิฮิเมะนั่นเองครับผมอ่าก็แน่นอนครับผมว่าชื่อยูกิฮิเมะก็น่าจะไปถึงเจ้าหญิงหิมะหรือว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่าน่ารักหน้าตาน่ารักน่าชังแน่นอนครับผมเป็น Heal Trigger ใส่ได้เพียงแค่สี่ใบเท่านั้นด้วยนะครับผม unit ใบถัดมาก็นี่เลยครับผมกับ Draw Trigger สัตว์นินจา Cat Rock นั่นเองครับผมอ่าก็จะเป็นแนวนินจาแมวเหมียวนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่ารักน่าหยิกกันนะครับผมเป็น Draw Trigger นั่นเอง เกรดศูนย์ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย สัตว์นินจา Moon Age นั่นเองครับผมก็น่าจะน่าน่าจะเกี่ยวกับอ่าวงพระจันทร์หรือว่าอะไรนั่นๆครับผมก็จะมีคำว่า Moon ในชื่อนั่นเอง แต่เป็น Critical Trigger นั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าปี Trigger เป็นแบบสมดุลนั่นเองครับผมก็จะมี Critical Draw Heal แล้วก็ Stand ให้อย่างละหนึ่งใบนั่นเองดังนั้นคือจะต้องซื้อครบสี่กล่องนะ ถึงจะเล่น แคลน นี้ได้นั่นเองนะครับผมซื้อหนึ่งกล่องไปเล่นไม่ได้แน่นอนจ้า และแน่นอนครับผมว่าจะต้องมีตัวเริ่มให้แน่นอนกับนี่เลยนินจาสัตว์ Evil Ferret นั่นเองครับผมเป็น Ferret สุดน่ารักนะครับผมตัวขาวๆนั่นเองความสามารถของเขาก็ดีมากๆเลยครับผมซึ่งเป็น unit ตัวเริ่มด้วย มาพร้อมความสามารถ Forerunner และความสามารถที่ช่วยในการอ่า Superior Call นั่นเองครับผมเกรดศูนย์มีให้ทั้งหมดสี่ใบห้าใบนั่นเองครับผมสี่ใบเป็น trigger อีกหนึ่งใบเป็นตัวเริ่มรวมเป็นห้าใบนั่นเอง เกรดศูนย์ใบเรียบร้อยครับผมเกรดศูนย์มีทั้งหมดห้าใบมาดูเกรดหนึ่งใบถัดมากันมาดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรดหนึ่งใบถัดมากับนี่เลยสัตว์นินจา Leaf Mirage นั่นเองครับผมซึ่งเป็น พี จี หรือก็คือพิทักษ์หรือก็คือ Perfect Guard นั่นเองครับผมแน่นอนว่าจะต้องมีให้กันอยู่แล้วทุก แคลนนะจ๊ะ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับนี่เลยนินจาสัตว์ Million Rat นั่นเองครับผมอ่าก็จะเป็นกองทัพหนูนั่นเองครับผมเป็นนินจาด้วยเก่งกาจมากๆเลยซึ่งขึ้นชื่อว่าหนูนั่นนะครับผมว่าจะต้องน่ารักแน่นอนแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดใครเล่นแคลนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นผู้ชายจะชอบหนูมากครับผมไม่จะเป็นอีหนูน้องหนูนะครับผมรับรองว่าน่ารักกันเอ้ยไม่ใช่คนละหนูแล้วมั้งอันนี้ก็จะเป็นหนูอ่า Million Rat นั่นเองครับผมจะเป็นหนูล้านตัวนั่นเอง unit ตัวถัดมาครับผมกับนี่เลยมังกรนินจา Turbulent Edge นั่นเองครับผมอ่าก็จะเป็นมังกรนินจาถือดาบสุดเท่นะครับผมเป็น unit ที่เก่งมากๆเลยเกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับนี่เลยสัตว์นินจา Leaf Raccoon นั่นเองครับผมอ่าก็เป็น raccoon สุดน่ารักอยู่แล้วนะครับผมน่ารักน่าหยิกกันมาพร้อมกับใบไม้ครับผมซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดใครดูการ์ตูนหรือดูหนังก็พวกญี่ปุ่นก็จะพ้นว่าพวกนินจาเนี่ยก็จะมีการใช้ใบไม้มาใช้ในการช่วยใช้วิชานินจากันอยู่แล้วครับผมดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกที่จะมีใบไม้มานั่นเองครับผมดังนั้นสัตว์นินจา Leaf Raccoon จึงเป็น unit ที่สำคัญมากๆเพราะว่าเขามีความสามารถในการ boost ให้ vanguard แล้วเพิ่มพลังถึง หมื่น เลยอ่าเก่งกาจจริงๆ เกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับผมกับนี่เลยกองโจรนินจาแห่งความเงียบชิจิมามารุนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น unit พลังโจมตี แปดพัน พื้นฐานไม่มีเอฟเฟกต์ซึ่งแน่นอนว่าทุก clan จะต้องมีแน่นอนครับผมเกรดหนึ่งก็จะมีให้มาถึงห้าใบด้วยกันครับผมโอ้โหเกรดศูนย์ก็มีห้าเกรดหนึ่งก็มีห้าครับผมสุดยอดจริงๆมาดูเกรดสองกันบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย นินจาปีศาจ Midnight Crow นั่นเองครับผมซึ่งก็จะเป็นหมายถึงอีกาสีดำนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วนี่อาจจะหมายถึงอาเทพการาสุนะครับผมซึ่งเป็นอาอีกาดำนะครับเป็นอีกเป็นอีกเทพเป็นอีกหรือภูตก็ได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งในวรรณการญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งถ้าเกิดใครดูการ์ตูนบ่อยๆอย่างเช่นการ์ตูนที่เกี่ยวกับภูตก็จะเห็นบ่อยๆนั่นเองครับผมกับเผ่าพันธุ์การาสุนั่นเองซึ่งนินจาปีศาจ Midnight Crow เนี่ยก็มีความสามารถในการแยกร่างด้วยเจ๋งจริงๆครับผมเกรดสองตัวที่หนึ่งนั่นเอง เกรดสองใบถัดมานั่นก็คือมังกรนินจา Curse Blade นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Curse ก็คือคำสาป Blade ก็คือการอ่าเหมือนการพ่นออกไปนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ย Curse Blade น่าจะมาถึงหมายถึงการพ่นพิษนั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็น unit อีก unit หนึ่งที่เก่งกาจมากๆเลยนั่นเอง เกรดสองใบถัดมากับนี่เลยครับผมจอมโจรผ้าคลุมนินจาซามาโอนั่นเองครับผมซานาโอซานาโอนั่นเองซึ่งเป็น unit ที่สามารถดีดตัวเองขึ้นมือได้ครับผมเก่งกาจมากๆเลย เกรดสองไปถัดมาครับผมกับนี่เลยนินจาสัตว์ Bloody Mist นั่นเองครับผมซึ่ง unit ตัวนี้นั้นก็จะเป็นออกมาแนวอ่านินจาเสือนั่นเองครับผมเสือขาวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่เราบอกว่าเท่มากๆเลยพลังโจมตี หมื่น เป็นพื้นฐานนั่นเองครับผมซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนั่นเองเป็น unit พื้นฐานที่ทุกคนเขามีกันนั่นเองทุก clan ต้องมีครับ เกรดสองใบสุดท้ายนั่นเองครับผมกับนี่เลย สัตว์นินจา White Mane นั่นเองครับผมอ่าซึ่งแน่นอนครับผมว่า White Mane นี้เนี่ยเป็น unit ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามีความสามารถในการช่วยหงาย damage นั่นเองครับผมโอ้โหเจ๋งจริงๆมีหลายๆ clan นะครับผมอาจจะต้องไปเปิดชุดพิเศษอย่างเช่น kagero อย่างเงี้ยอยากจะได้ชุดพิเศษมาช่วยหงาย damage ก็จะต้องไปเปิด อี บี ศูนย์ หนึ่งครับผมเอามาแค่หนึ่งตัวนี่แหละหรือบาง unit โอ้เสียใจไม่มี unit ช่วยหงาย damage อย่างเช่น clan Oracle ใช้ Counter Blast เปลืองเหลือเกินเลยอยากได้ unit ช่วยหงายก็ไม่มีนะครับผมแต่มุราคุโมะมีแถมกันให้ง่ายๆแบบเนี้ยมีแล้วมาเลยอยากหงายหงายเลยขอแค่ตี hit vanguard ก็พอเจ๋งจริงๆครับผมกับซันนินจา White Mane นั่นเองเกรดสองก็จะมีทั้งหมดห้าใบนั่นเองนะครับผมเกรดหนึ่ง ห้าใบเกรดศูนย์ ห้าใบเกรดสองก็ห้าใบดังนั้นเกรดสามก็ต้องมีเพียงแค่สามใบเท่านั้นนะครับผม unit ตัวถัดมาอ่ะเกรดสามก่อนละกันเกรดสามใบแรกเลยกับนี่เลยครับผมนินจาปีศาจคุราม่าหลอดนั่นเองครับผมอ่าเป็นนินจาปีศาจตัวสีแดงจมูกยาวๆอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นแนวเทงงูก็ได้นะครับผมซึ่งเป็นอีกภูตอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญในการ์ตูนมากๆเลยตัวนี้ก็มาพร้อมความสามารถ Mega Blast นั่นเองครับผมมี Soul Charge มี Mega Blast นั่นเองเท่มากๆเลยครับผมกับคุราม่าหลอดนั่นเอง unit ตัวถัดมาครับผมกับเกรดสามที่มีความสามารถในการแยกร่างมังกรนินจาวอยเกลกานั่นเองครับผมโอ้โหเป็นมังกรนินจาถือดาบเท่ๆนะครับผมมีความสามารถในการแยกร่างตัวเองด้วยพลังโจมตีก็ เก้าพัน ถึงจะน้อยไปนิดนึงแต่แยกร่างได้ดังนั้นเนี่ยน่ากลัวแน่นอนอ่าเกรดสามอีกตัวหนึ่งครับผม และเกรดสามใบสุดท้าย เกรดสามที่มาพร้อมความสามารถในการ Persona Blast ครับผม หรือก็คือมังกรปีศาจลักซ่อนมันดาระหลอดนั่นเองครับผมโอ้โหเก่งจริงๆครับผม เป็น unit ที่มีความสามารถในการ Persona Blast หรือก็คือทิ้งตัวเองนั่นเองครับผม แล้วก็จ่าย Counter Blast กันไป แถมเป็น unit ที่แปลกประหลาดมากครับผม เพราะเอฟเฟกต์ของเขาสามารถใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาทิ้งตัวเอง Counter Blast ไปฝ่ายตรงข้ามพลังโจมตีลดนั่นเอง แต่จะลดแค่ไหนนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันในเรื่องของคลิปว่ากันเรื่องของ skill นั่นเองครับผม เกรดสามก็จะมีให้ทั้งหมดสามใบนั่นเองครับผม ดังนั้นโดยรวมแล้วแคลนมุราคุโมะนั้นเป็นแคลนน้องใหม่นะครับผมมีการปรากฏตัวครั้งแรกในชุด อี บี ศูนย์ หนึ่ง และนี่ก็จะเป็นการปรากฏตัวแบบเต็มๆนะครับผมในชุด VGT-BT ศูนย์ ห้าขีดสองนั่นเองครับผมกล่องสีม่วงนั่นเอง ซึ่งนั่นนะครับผมว่าการปรากฏตัวครั้งนี้นั้นทำให้สามารถจัดเป็นแคลนเล่นแบบเต็มๆได้เลยนั่นเองครับผม ซึ่งบอกว่าน่าเอาไปเล่นกันมากๆเลยครับผม เป็น deck ที่มีสไตล์การบุกแบบรวดเร็ว ฉาบฉวยแบบนินจานั่นเองครับผมว่องไว ปราดเปรียวแยกร่างโจมตีโอ้โหเรียกได้ว่าฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวกันไม่ติดแน่นอนครับผมถ้าเกิดเล่นกันดีๆนะครับผมเก่งกาจจริงๆสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ของต้องขอเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมในร้านค้าชั้นนำละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านนะครับผมถ้าเกิดหาซื้อได้แล้วก็แนะนำว่าให้รีบมาหาจับจองเป็นเจ้าของไปเล่นกันเลยครับผมแต่ถ้าเกิดหาซื้อกันไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางนี่เลยครับผมเว็บที่น้องๆเห็นมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะครับผมจะเป็นเว็บที่พี่ชินเอาไว้สามารถน้องๆเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมนี่เว็บขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับผมด้านล่างนี้เลยน้องๆก็สามารถพิมพ์เข้าไป คลิกเข้าไปกดซื้อขายกันได้เลยนะครับผมก็จะมีระบบที่การใช้งานไม่ยากเลยนั่นเองถ้าเกิดมีข้อสงสัยต่างๆก็สามารถ inbox เข้ามาเลยนะครับผมใน Facebook ของพี่ชินก็ได้นะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้นั้นพี่ชินอยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับผมที่ดูคลิปนี้นะครับผมช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับผมจะได้มีคนเล่น Vanguard กันมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าพี่ชินอยากจะบอกนิดนึงว่าในเรื่องของการ์ดเกมนั้นมีผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับผมอาอาจจะเห็นเป็นเรื่องของการพนันนะครับผมซึ่งเราแน่นอนว่าเราเล่นกันเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่การพนันแน่นอนครับผมมันเป็นการเล่นนั่นเองเป็นเกมเป็นเกมกีฬานะครับผมเหมือนกับหมากรุกหมากฮอสนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะครับผมทุกคนจะได้รู้จัก Vanguard ในทางที่ดีกันมากขึ้นนะครับผมและจะมีเพื่อนเล่นกันมากๆขึ้นแน่นอนนะครับผมแน่นอนว่าสักวันหนึ่งเนี่ย Vanguard ไทยนะครับผมจะเป็นที่ยอมรับนะครับผมในสังคมแน่นอนนะครับผมแต่จริงๆตอนนี้มันก็ฮิตกันมากๆแล้วนะนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะครับผมทุกคนจะได้มีเพื่อนเล่นกันมากขึ้นเล่นกันเป็นมากขึ้นและเราจะได้มีความสนุกสนานกันแน่นอนนะครับผม Vanguard ไทยจะได้อยู่กับเราไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับผมนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิวแคลนมูราคุโมะนะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้านะผมก็ว่าเรื่องของการใช้ skill แน่นอนครับผมเพราะ skill ของแคลนนี้นั้นมีลูกเล่นมากมายเหลือเกินนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับแคลนมูราคุโมะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะขอลาวิชานินจา จบคลิปแล้วบ๊ายบายแปว